เล่นไป ส่งเอวไปหน่อยดิส่งเอวไปหน่อยปู่ต้อยบอกไงส่งเอวพับขาหน่อย เอวส่งสะโพกไป เล่นไป เล่นไปเหงื่อเริ่มออกแล้วเล่นให้มีเหงื่อแล้ว เย็นดี
ร่างกายอาศัยร่างกาย ถ้าไม่เสียเปรียบนะ
แต่เท่าที่มาดูมันนี่นะมันซ้อมแล้ว เด็กมันร่างกายดีมากระยะนี้กำลังห้าว
ก็
แต่เรื่องแพ้ชนะมันเก่งกับประสบการณ์ที่ผัดน้อยกว่าเขา นะแต่นักมวยไทย
นะครับ
ไม่มี
ดูอย่างลม
ใครเก่งกว่ากัน
ไม่มี
อยู่ที่ความพยายาม
ร่างกายอย่างเดียวร่างกายกับความพยายาม
เฮ้ย เล่นอยู่นี่ละ
แล้วเล่นล้มเลยเดี๋ยวเตะเป้าทั้งสองยกแล้วพอ เดี๋ยวต้อยคุณเตะเป้าเลยนะ
เล่นไป
FC ลิงลมขอบคุณค่ะ
อันที่23 23
เนี่ย นะ
เทรนตลอด
ดูจากเขาอยู่นี่ปั๊บนี่นะ ต้องแทงไหน มาเออตรงนี้เร็ว มา
อย่าไปแทงปู่ต้อยแรงดิ
มา มา เออไปกับผม
แทงปู่ต้อยแรงเนี่ย
เด้งเอว เด้งสะโพก
นี่ครับมวยเข่าสุดยอดมวยเข่าสอนมวยเข่าครับ
น้ำให้น้ำหน่อยหนู
น้ำ
เฮ้ยชนะน้ำหน่อย
เทรนเนอร์น้ำ
ไปแดกได้แล้วมวยกูหญิงกัน เราตั้งนาน เย็ดไม่มีใครให้แดกดี
กูแดงขอน้ำหน่อยเลย
ยังไม่แดกได้เลยนะ
กินน้ำกันแล้วครับกินน้ำกันไป กินน้ำกันกินน้ำกัน วันสุดท้ายครับซ้อมครับ
วันสุดท้ายของการซ้อมเหรอ
วันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็ทำน้ำหนักแล้วครับ
มันอยู่ที่
น้ำหนักเกินอยู่ขีดนึง
น้ำหนักเท่าไหร่
ต้องงอ
น้ำหนักเกินอยู่ขีดนึงครับพรุ่งนี้ทำน้ำหนักครับ ฮะ
ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยพี่
ไอ้ปั๊บ ต่อย26
ต่อย26
ตอนนี้น้ำหนัก 26.1
มวยกูเสียเปรียบตลอดเลย ไม่มีมันเลย เนี่ย 22เนื้อล้วน